มาขึ้นเป็นระดับซุปเปอร์เลยครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าครับผมสวย โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Gem saviour conquest นะครับผมพวกผมธนจันทร์แรมเช่นเคยนะครับผมมา ลุยนะครับผมเกมนี้นะเพื่อนที่เข้ามารับชมแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผมมา ลุยกัน มาผม เกมนี้ผมอัศวินนะครับผมล่าบอสครับผมล่าอัญมณีนะ มาสวยครับผมเนี่ยผมได้เข้าไปล่าบอสแล้วผมหมุนฟรีสิบสองหมุนครับผม มา มาฟันไปก่อนเลยโจมตีก่อนครับ ไม่ได้ฟรีทิ้งไป มาฟรีโหฟรีทิ้งไปอีกแล้วครับผม ทำอะไรไม่ได้โอเคมาช็อตไป ได้สิบแปด มาเพชรเขียวโจมตีไปครับผม มาเจ็ดสิบสอง ไปเก้าสิบ มาหนึ่งร้อยแปดสิบครับผม มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง มายี่สิบแปด มาช็อตมาครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มารวมๆเท่าไหร่ครับผมแปดร้อยยี่สิบแปดครับผม โอเคหมุนนี้ถือว่าสวยครับผม เข้าไปทำการบอสมา อ่าแปดสิบเอ็ด อ่ามาเรื่อยครับผมคอมโบมาเรื่อย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาสวยครับผม scatter เข้ามาสี่ตัว มาหมุนฟรีสิบสองหมุนครับผม ฟันเข้าไป มาสิบแปด สี่สิบแปดครับผมมา ใส่คูณหกมาแล้ว หนึ่งร้อยแปด มาคูณหกมาสองร้อยสี่สิบสามครับผม สี่สิบแปด สี่สิบสี่ สามสิบหก โอ้ยหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเนี่ยผมดอกนี้ คูณสิบไป มาหมดแล้วมาตัวเด้งมา มาขึ้นมาเป็นวันไม่การ์ด มาสวินมา มาขึ้นเป็นระดับซุปเปอร์เลยครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าครับผมสวย ไปต่อ ช็อตมา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยแปดสิบแปด อ่าคอมโบนี้ได้สี่ร้อยอาบวก free spin มาอีกหนึ่งครับผม บวกมาอีกหนึ่ง ได้หมุนฟรีอีกหนึ่งหมุนครับ ไปน้ำเงินมา หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าบวกสปินหนึ่งได้อีกหนึ่ง โอ้ยเริ่มสู่คอมโบแล้วออกมาช็อตมา คูณสิบสองมาสามสิบหก ไปเลยเหลือสองหมุนครับ มาสองร้อยเก้าสิบสี่ ช็อตไปอีกลูกตาออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบหก คูณสิบหกมาในเก้าสิบหกครับ ช็อตไป โอ้เจ็ดร้อยสิบสี่ครับผม มาเราก็ตัวเลขมาหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกครับผมโดนไม่กะเลยครับผมดอกนี้ ไปเลยสองหมุน สุดท้าย โอเคเรามารวมเท่าไหร่ครับสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามครับผมสวยสิบห้าหมุนนี้ รับรางวัลมาครับผมกับการล่าบอสครับผมโอเคผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ หกพันสองร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมสวัสดีครับ